น่ารักดีนะครับองค์นี้เผื่อ FC ท่านไหนแบบอยากเห็นนะพอดี FC เคยทักมาถามอยู่นะครับก็ไม่ ครับผมก็ขอสวัสดีพี่ๆ FC ชาวมือใหม่หัดส่องท่านนะครับ เย็นนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับ มือใหม่หัดส่องช่วงนี้นะครับก็ <laughs> พอดีมีงานประกวดนะครับ ก็ไม่ได้ถ่ายให้ FC ดูเลยนะครับ อาจจะถ่ายให้ได้แค่วันละเวลาเดียวนะครับ FC เดี๋ยว จริงๆผมไม่รู้จะเปิดคลิปยังไงดีนะครับ ผมมาอวดพระที่ว่าผมส่องไอ้ที่ผมใช้อยู่แล้วกันนะครับ FC จริงๆช่วงที่ผ่านมานะ FC เขาเคยสอบถามว่าผมใช้พระอะไรอยู่นะครับนี่ผม ของเป็นพระ หลวงพ่อเงินนะครับ เป็น ปีอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะครับ FC เขาเป็นรุ่นอะไรเพชรเงินล้านหรืออะไรสักอย่างของที่แถวบ้านผมนะครับพอดีผมอยู่ พิจิตรนะครับ อันนี้ก็เป็นวัดหนองสแกนะครับ อันนี้ก็เป็น พระ เหมือนจะ เขาเรียกว่าอะไรนะหล่อ15นะแต่ว่าไม่ใช่นะไม่ใช่ปี15นะครับ ก็ท่านใดชอบนะครับ นี่ตอบโค้ด777ด้วยนะครับ ก็น่ารักดีนะครับองค์นี้เผื่อ FC ท่านไหนแบบอยากเห็นนะพอดี FC เคยทักมาถามอยู่นะครับก็ไม่พูดพร่ำพรรณนาแล้วละกันนะครับ FC เดี๋ยวมาส่องพระในคลิปกันเลยดีกว่า วันนี้นะผมเอา หลักร้อยนะครับ FC จริงๆแต่ละองค์ก็เปิดเกินนะครับ วันนี้ผมขอเอา องค์ละเท่าไหร่ดีครับ FC เอาองค์ละ7บาทแล้วกันเนาะในนานทีเมื่อที่ผ่านมาเอาองค์ละ8บาทมาตลอดเลย วันนี้ขอเอาองค์ละ7บาทแล้วกันนะครับ7 3เอาเป็น3องค์ 2,000นะครับ FC ง่ายดี องค์เดียวผมไม่ลดให้นะ ผมขอเอาเป็น เนี่ยเป็น2แถม1หรือว่าเป็นอันนี้ก็ได้นะฮะจะได้เป็นคู่ละ 3,000 จริงๆกะจะเปิดองค์ละ1,000แล้วก็2แถม1นะแต่วันนี้ก็เอาง่ายๆพอนะครับ เอาเป็นองค์ละ7บาทนะครับ700นั่นเอง นะครับ3องค์ 2,000เอาง่ายๆนะครับ3องค์ 2,000 ท่านใดชื่นชอบนะครับ ก็ต่อรองราคาได้ เก่านะครับ ได้มาจากกุยุทธยานะครับนี่ นะครับได้มาจากกรุยุทธยาได้มาจากยุทธยานะครับ ตอนนั้นฝึกงานอยู่นะครับ องค์นี้พูดถึงก็เคยลงเหมือนกันนะแหมพูดถึงจังหวะ ไออยุธยานี่โอ้ผมเซ็งนะครับผมว่าขายพระไม่ค่อยได้นะช่วงนั้น อ่ะองค์นี้เอา แหม700ก็ไม่ได้นะ FC องค์นี้ผมขอเอา800แล้วกันนะครับ FC บางองค์ก็อาจจะมี700-800บ้างนะครับ ราคาอาจจะต่างกันนิดหน่อยนะครับ องค์นี้ขอ7บาทแล้วกันจริงๆเปิดแพงนะองค์เนี้ยแต่เอาแบ่งปันนะครับ เอาไวๆ ไวๆที่ไม่ใช่มาม่านะ FC หยอกเล่นนะครับ นี่ผมให้รวมนะครับให้รวมได้ เอา3องค์ 2,000 นะครับ3องค์ 2,000 แต่องค์นี้เอา900นะเอ้ยเอา800องค์นี้ก็เหมือนกันองค์นี้เอา800จะมี700บ้าง800บ้างนะครับหลักร้อยตามราคากันไปนะครับ <laughs> อันนี้ผมหยิบผิดแน่เลยเมื่อวานมาเปิดหลักพันวันนี้มาเปิดหลักร้อยนะบ้าบอจริงๆนะครับขออภัย เมื่อวานท่านใดมาถามองค์นี้ก็อย่าว่าผมนะ ลืมนะครับนึกว่าหยิบถูกองค์ เอา800นะ800 บาทไม่ส่องให้นานนะครับเดี๋ยว FC ติดใจ เดี๋ยว FC ชื่นชอบ จับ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 ขออภัยเสียงรถมอไซค์คลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจ FC นะได้เห็นพระที่ผมคล้องใช้อยู่แล้วก็ได้เห็น พระเนี่ยที่ว่าเอา เคยมาลงนะครับ องค์นี้ก็แพงนะแพง ถ้าเป็นคลิปนี้ก็เอานั่นแหละ800แหมมีองค์แรกแค่700องค์เดียวเอง FC เดี๋ยว FC เซ็งนะ ถ้าเอา3องค์ผมเอาคิด 2,000 น่ะไม่ยากนะครับ ไม่ยากไม่ยากคลิปนี้ ไม่ส่องให้ดูแล้วองค์นี้ไปองค์อื่นดีกว่าจอบใหญ่นี่ผมเคยไปเปิด 1,200 1,300 1,400 1,500นะองค์เนี้ยเอา700อ่ะเอาใจ FC นะครับ700เคยขายแพงแล้วเงียบนะครับเอามาขายนี่ตัดกำลังให้เลยนะครับ ท่านใดชอบนะถูกใจนะ นี่ถ้าจะเอากี่องค์ก็บอกมาได้นะครับนี่วันนี้มี หลายองค์นะครับ จอบใหญ่อันนี้ก็พระพิฆเนศอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไม่รู้เขาตีที่ไหนนะครับ ไม่มีกิ่งก็จริงๆเคยได้องค์เล็กเท่านี้นะแต่ว่ามีกิ่งด้วยนะครับ สำนักไหนเอ่ย องค์นี้ไม่มีกิ่งแต่ว่าก้นมีจาน ชึบชึบ นะครับเอา องค์นี้800นะครับ แหมผมจะเปิด800ทุกองค์เลยดีไหมเนี่ยเพราะว่าองค์นั้นก็แหม700องค์เดียวเองเดี๋ยวลองดูองค์ไหน700ได้เดี๋ยว700ให้นะครับ องค์ไหน700ได้เดี๋ยว700ให้ โอ้อย่างองค์นี้ก็แพงเนี่ย องค์นี้ก็แพง เอา900แล้วกันนะโอ้โหมีแหลมมา900อีกนั่นเป็นไง FC ยิ่งส่องยิ่งแพงนะครับยิ่งส่องยิ่งแพงเป็นอะไรเนี่ยนะครับ3องค์ 2,000 นะ FC เอาเดี๋ยว700-800เนี่ยนะครับ แต่ว่าก็ดูกันให้ถูกใจดูกันให้ชื่นชอบนะครับ FC ดูกันให้ชื่นชอบละกันนะ จึ๊บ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  ส่องพระเครื่องส่องพระเครื่องอาจจะส่องให้ไวหรือช้าก็ต้องขอประทานอภัยนะครับ FC ยังไงก็ถ้าชื่นชอบนะครับ สามารถโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ 0811237716 นะครับโอ้โหองค์นี้ก็เก่าดำเมี่ยมนะครับ เอา700นะครับ เดี๋ยว FC จะบอกว่าโอ้โห เอามาลงหลักร้อยแล้วก็แหมมาเปิดองค์ละ800-900นะครับ นิยมนะครับ พิมพ์นิยม มือรอง ไอ้จุดแดงๆนี่ผมไม่รู้เป็นอะไรนะ เคยได้มานานแล้วเหมือนมัน เขาไม่ได้ฝังที่เนื้อนะ แต่ไม่รู้ว่าเป็นพวกออกไซด์อะไรหรือเปล่านะครับ700นะครับ แบ่ง700ผมผู้สุกอ่ะวันนี้อาจจะเอา800แล้วกันนะครับ800โอ้โห ถ้าท่านใดแบบแกะออกจากกรอบแบบนี้เป็นว่าบอกผมได้นะครับ เพราะว่าพาเขาค่อนข้างคมนะข้างในอ่ะ แต่เขาเลี่ยมอยู่เงี้ยอาจจะดูยากนิดนึง พาเขาสวยนะเนี่ยถ้าแบบส่องโอ้จริงๆอะส่องข้างนอกอะจะสวยแต่ว่าถ้าอยู่ในกรอบอย่างเงี้ยโอ้โหดูเละเลยนะครับ เพราะว่าด้วยแสงด้วยอะไรนะ เวลาถ่ายวิดีโอออกมานะ ออกมาไม่สวยเลย นะครับ เอา800บาทนะครับเบาๆองค์นี้เบาๆ องค์นี้ผมสารภาพเลย FC ผมไปเขี่ยกองมาได้องค์เนี้ยผมได้มา400บาทอ่ะผมขอ เอาเปิด900แล้วกันนะ FC องค์เนี้ยผมไปเขี่ยมา400เนี่ยผมเปิด FC เบาๆ เปิด900เก่า เนี่ยองค์ไหนที่ผมได้หลุดๆมาเนี่ยผมก็อ่ะมาบอก FC นี่แหละ อย่างองค์นี้ได้มาหลักร้อยก็ขอหลักร้อยพอได้ค่าน้ำมันจริงๆนะวันนี้ไปงานประกวดที่พิโลกมานะครับ ผมเชื่อว่า FC หลายๆท่านนี้ก็อาจจะมีใน YouTube นะหมายถึงว่าเอาพระติลวันออกมาโชว์ FC แต่ผมไม่เอาออกมาหรอกนะครับ เดี๋ยวค่อยออกมาโชว์แล้วกันไว้คลิปหน้านะ จึ๊บจึ๊บเอา900นะองค์เนี้ยขอ900นี่องค์นี้ก็แปลกเคยเปิดไป 1,300 1,500 ละไม่โดนนะครับวันนี้เอามา800นะครับ3องค์2 3องค์ 2,000 ก้นกลวยนะจริงๆอ่ะผมเคยเจอแบบดิดอุ่น ดิดอุดดินไทยแหมจะดิดอุ่นไทยเฉยเลยอุดดินไทยนะครับ FC โทรมาอย่าลิ้นพันนะ <laughs> สามชายนะครับ นี่สามชายบลางคาน นะครับเนื้อโลหะ เก่าๆดีนะจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้เขาหล่อไงนะ800 บาทนะครับองค์นี้ เบาๆ หลวงปู่สุขนะครับพิมพ์ข้าง รัศมี นะครับถ้าท่านใดชื่นชอบนะครับ ต่อรองราคาได้ ไม่รู้ว่าพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมีอะไรก็แล้วแต่ FC นะ หลังมีจานนะครับ นี่น่าจะเป็น ไม่รู้ว่าน่าจะจานมือนี่แหละนะครับ เก่า จึ๊บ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  มาส่องกันต่อนะครับ FC เมื่อกี้พอดีมีสายเข้าเล็กน้อยนะครับ ขอประทานอภัย มีสายเข้าองค์นี้เป็นจอบหลุดจองนะครับ จอบนี้หลุดจอง เป็นจอบสำริดนะครับ เนื้อสำริดเก่านะครับสำริดเงินนี่แหละสำริดแก่เงิน นะครับ ท่านใดชอบนะ ของเก่าของแปลกนะองค์นี้หลังแบบด้วยนะครับ เปิดไว้หลักพันนะองค์นี้เปิดไว้หลักพันแต่แบ่ง800 บาทนะครับ แบ่ง800 บาท ท่านใดชอบนะรวมๆมา3องค์นะครับถ้า FC ซื้อเยอะผมขาดทุนแต่ไม่เป็นไรนะครับขาดทุนแต่ขาดทุนน้อยนะครับจริงๆบางองค์ที่ผมปล่อยมาก็แทบจะเสมอตัวนะครับ FC เสมอตัวกับ ต่างๆต้นทุนนะเพราะว่าผมกว่าจะได้มาแต่ละองค์ผมก็มีค่าน้ำมันนะค่าประสบการณ์นะ FC องค์นี้เป็น หลวงพ่อเงิน พิมพ์ขี้ตา น่าจะสามชายนะครับ เก่า ลงรักนะครับ ให้อนุญาตให้คลิปแค่คลิปนี้นะ FC เคยมาต่อไว้แพงนะองค์เนี้ย FC เคยถามนะโอ้โห เชื่อไหมถ้าผมเอานิ้วขูดหรือว่าหาอะไร อันนี้มาขูดเอารักออกนะ แจ่มนะครับองค์เนี้ยแต่อย่าทำอย่างนั้นเลยนะเสียความคลาสสิกไปหมดนะครับ หรือว่าจะไปแช่อะไรให้รักเขาออกก็ได้เนี่ยนะ เก่านะครับเก่า เอา900นะครับองค์นี้เอาองค์เดียวเอา900พอ ก็ รวมเอานะถ้ายิ่งรวมผมยิ่ง ถูก <laughs> ขีตานะครับ5ชาย5ชาย5ชาย องค์นี้ก็น่าจะได้มาจากบขส.วชิระนะครับเนี่ย ตลาดวชิระบารมีนะครับตลาดพระ700อุ้ยพูดผิดนะพูดแล้วก็พูดเลยนะกษัตริย์ตัดแล้วไม่ขึ้นคำแต่ผมไม่ใช่กษัตริย์ เอา700นะครับคนธรรมดานี่แหละ ปากไวนะครับปากไว เดี๋ยวอนาคตนะก็ไม่รู้นะผมไปเรียนที่กรุงเทพอาจจะได้มีการไลฟ์สดนะ FC อาจจะไลฟ์สดที่ช่องนี่แหละนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันอาจจะลองดูเพราะที่ผ่านมาเคยไลฟ์แล้ว FC บอกมาว่าโอ้โหไม่ชอบนะครับ องค์นี้เอา700แล้วกันเคย800แล้วไม่โดนนะต่อให้ผมลดให้เองเนี่ย700 บาทเก่านะครับไม่ใช่ของเล่นนะ FC ดูเนี่ยของจริงนะไม่ใช่ของเล่น เนี่ย เนื้อสำริดเนี่ยผมว่าดูเป็นสำริดเก่านะ หรือจะเป็นเนื้ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยดูโคตรเก่าเลยอะ เนี่ยเป็นหล่อช่อด้วยนะ แบบผมได้มาจากลพบุรีอะ FC ว่าเป็นสินของอะไรอะองค์เนี้ย ผมว่าเขาต้องเล่นแพงมีราคาเนี่ยแต่ผมอะยังไม่เจอ FC ที่ถูกใจยังไม่เจอ FC ที่เขาชอบสายนี้นะเพราะปกติผมจะเป็นพวกรูปหล่อพวกเงินอะไรแบบเนี้ย องค์นี้ คลาสสิกหน่อยนะครับอยู่ในเลี่ยมไม่ใช่เงินนะ FC อันนี้เขาจะเหมือนเป็นเงินผสมอะอันนี้จะเป็นเกรดต่ำหน่อยแต่ถามว่าถ้าใช้เพื่อความสบายใจก็ได้นะของใช้สวยๆงามนะครับ ข้างในเป็นนิยมนะครับนิยม ดูเป็น A แล้วกันนะครับ ดูเป็นนิยม A กรอบนี่ น่าจะเป็นร้อยอยู่เหมือนกันนะ FC แบบนี้น่าจะหลักร้อยนะครับ เนื้อหาดีนะครับข้างในเนื้อโลหะ เหมือนเนื้อเซียนรุ่นเก่าเล่นกันนะพิมพ์แบบเนี้ย เป็นนิยม A นะครับหน้าชัด หน้าชัดหลังเพอนะไม่ใช่นะครับ กรอบเป็นกรอบเหมือนเงินผสมนะ FC ไม่รู้เขาผสมอะไรนะแต่เป็น เงินเกรดต่ำไม่ใช่เงินแพงนะครับ กรุท่ามังไฟอีกแล้วนะครับองค์นี้โอ้เก่านะครับ นี่ก็ ดูง่ายอีกแล้วนะครับพิมพ์นี้ท่านใดเคยเจอก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับจริงผมเปิดไว้แพงนะเปิดไว้เป็นพันแหละนะครับ นี่โอ้โหสนิมแดงคราบโลหะนะครับ อุ้ย หลุดมือ สงสัยวันนี้จะต้องปล่อยแล้วมั้งเนี่ยนะครับหลุดมืออย่างเดียวเลยนะครับพระองค์นี้ กลุกลุกลุ หลักร้อยให้ FC นะครับวันนี้คุ้มเลย FC โอ้โหได้เห็นพระที่ผมคล้องใช้ด้วยคล้องผ้ามาคล้องใช้มาระยะนึงนะแต่ว่าจริงๆอ่ะผมไม่ได้ไปเลี่ยมทองนะเพิ่งมาเลี่ยมทองเมื่อช่วงเดือนนี้แหละนะครับเลยเอามาโชว์ปกติเลี่ยมพลาสติกนะแต่ว่าแหมกลัว FC บอกกลัว FC ไม่ชอบนะถ้าเลี่ยมพลาสติกเดี๋ยว FC จะบอกโอ้โหไม่สมราคาพระเลยนะก็ต้องขออภัยนะครับจริงๆพระที่ผมคล้องใช้ผมเป็นพระ หลักร้อยนะ FC เป็นพระหลักร้อยนะครับ เป็นพระเขาสร้างดีนะครับ คนวัดแถวบ้านนี่แหละนะครับ ผมแบบตั้งแต่ผมสมัยเด็กแล้วปี5กว่ามั้งผมก็จำไม่ได้ ปี5อะไรก็ไม่รู้อ่ะ255นะผมก็จำไม่ได้ แต่เต่าตัวนี้นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินนะครับ FC ให้ตามหานะครับแต่ไม่รู้ FC จะมาดูหรือเปล่าคลิปนี้เอา800นะครับ800 บาท ชอบก็ทักมา ไม่รู้ว่าใครปิดไปนะเต่าตัวเนี้ยมันเขามีผมมี2ตัวเพิ่งได้มาเมื่อเช้านะครับตัวนี้ วันนี้ก็พระปิดตานะครับเก่า ผมว่าผมปิดไปแล้วนะองค์หนึ่งนะครับแล้วก็ยังเหลืออีกองค์หนึ่งองค์สุดท้ายแล้วครับองค์เดียวละ องค์นี้ก็เนื้อมวลสารดีนะครับ นิ้วคมอยู่ ได้มาที่อยุธยานี่แหละองค์เนี้ย ช่วงนั้นเราฝึกงานที่อยุธยาก็ได้มาจากอยุธยาอย่างเดียวเลยนะครับ เพราะผมจำได้ว่าองค์ไหนได้มาจากอยุธยาบ้าง เพราะว่าถ้าองค์ไหนที่ผมได้มาจากอยุธยานะ ผมเนี่ยก็ยังจะติดมืออย่างนี้แหละนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะ โอ้โห ยันก็คมนะครับ เป็นเนื้อผงน้ำมันแช่น้ำมนต์นะครับ ต่อมาอันนี้หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะผมไม่แน่ใจเขาเรียกหลวงพ่อทวดหรือหลวงปู่อะไรนะ ที่ว่าเขาจะเป็นเนื้อว่านอย่างเงี้ยออกคล้ายๆพ่อทวดแต่ไม่ใช่นะ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ อันนี้เป็นเนื้อว่านเก่า อยู่ในเลี่ยมด้วยเนี่ยว่านก็น่าจะลงรัก ดูแลวชื่นชอบถูกใจคลิปไหน เอ้ย องค์ไหนนะครับ คลิปนี้ทักมาได้นะครับ หรือจะโทรมาก็เบอร์ 0811237716 นะครับ องค์สุดท้ายนะ องค์นี้เผื่อใครดูมาอยู่ถึงตรงนี้แล้วก็เอาเปิดนะครับ 800 บาทนะครับ องค์นี้ก็เหมือนมีแต่งเหมือนองค์ที่เคยปิดไปเลยนะ เนี่ยเขาจะมีแบบเป็นแต่งข้างๆ น่าจะเป็นความผิดพลาดในบล็อก หรืออาจจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ใดๆก็ตาม แล้วแต่จะ FC จะคิดเอานะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ผมเป็นเด็กยุคหลังที่ชอบเล่นพระเครื่องแค่นั้นเองนะครับ เนื้อหาเก่านะครับองค์นี้ FC ก็บอกแหมคำก็เก่าสองคำก็เก่าก็ผมไม่รู้จะเอาคำไหนมาพูดดีนะ FC อาจจะติดปากหน่อยนะครับเบอร์อีกแล้วนะครับกล้อง คลิปนี้ท่านใดดูแล้วรับชมแล้วชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ FC จบไปก่อนแล้วกันนะครับกับคลิปหลักร้อยนะครับ ถูกใจก็ทักมานะครับ ไม่ถูกใจก็ทักมาอยู่ดีนะครับ เพราะว่าผมจะให้ FC มาเช่า คลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ